สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับS50 CPM ในตอนนี้ค่ะ
ก็วันนี้ถือว่า ตอบรับนะประเด็นเชิงบวกได้ค่อนข้างดี นะตลาดหุ้นเอเชียวันนี้โดยส่วนใหญ่ก็อยู่ในแดนบวกนะจีนกับสหรัฐเจรจากันก็มีความคืบหน้านะฮะมากยิ่งขึ้นนะก็เหลือแต่ผู้นำนะทั้งสองประเทศเนี่ยก็ไปดูเงื่อนไข นะครับว่าโอเคไหมก็โอเคก็ตกลง ทีนี้เนี่ย มัน Impact ได้ค่อนข้างดี เอาไงดีเอ่ย คือขา short ของเราเนี่ย
<chuckles>
stop ใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ 738 แล้วก็ แท่งล่าสุดที่ปิดไปเนี่ย ปิดเหนือ 738 ไปแล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้ ถ้าใครบอกว่าจะเอาแบบ ไวๆ นะฮะ ขอเข้าก่อนใน time frame 1 ชั่วโมง ผมว่าวันนี้น่าสนใจ นะครับ โดย อยู่ฝั่ง long นะฮะ ปิด short แล้วก็เปิด long นะครับ โดยจะมี stop ที่ 735
เปิดลองฮะเดี๋ยว
stop ใช่ฮะ ใน time frame 1 ชั่วโมง
ลอง
แต่ว่าใน
ตอบ 735
ใช่ แต่ว่าใน time frame daily ต้องรอสิ้นวัน นะฮะ ปิดให้เหนือ 738 ให้ได้ก่อน ครับ
อืม แต่ time frame 1 ชั่วโมงสามารถที่จะ long ได้แล้วนะคะในตอนนี้
ครับผม
stop ที่735เป้าหมายค่ะ1 ชั่วโมง
เป้าหมาย 744
อืม
แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือ 748 โซน 744 748 ครับ
ค่ะ1 ชั่วโมงนะคะนักลงทุนโอเค เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ใกล้เคียง ของครูไก่ที่ถ้าเบรก743 744ก็ไปข้างบนนั่นเองนะฮะ ต้องรอดูก่อนเนาะ
ใครเอาไวนี่ไม่ ถ้าใคร trading ไว สำหรับผมไม่ต้องรอดูก่อนนะก็คือเข้าตรงนี้เลย
อ่ะ <laughs> อ๋อ741นะตอนเนี้ย
ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราลุ้นเบรกครับ
อ๋อลุ้นเบรกเหมือนกันใช่ไหมคุณเจอ๋อ
เราลุ้นเบรกใช่ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าพอเบรกไปแล้วแล้วเราค่อยตามอ่ะ
ลุ้นเบรก
โอเคไหมก็อาจจะราคาค่อนข้างแพงนิดนึง ถ้าสำหรับสาย
อืม
trading ใน time frame 1 ชั่วโมงนะฮะ แต่ถ้าใน time frame daily เนี่ยผม แนะนำรอให้จบวัน ให้มันเสร็จสิ้นกระบวนความปิดเหนือ 738อ่ะแบบเนี้ย ค่อยเข้าก็ได้แล้วแต่ครับ
อืม อ่ะรอดู1 day 1 day day โอเคอ่ะประมาณนี้ ต่อไป มีอะไรอีกนะ ทองคำ ทองคำ
ทองคำ
เป็นหน้าไหนฮะ
โอเคสำหรับทองคำ rebound นะฮะ
อืม
ผมเนี่ยขออนุญาตอยู่หน้า short อยู่ stop loss ให้ดูที่ 3372 ครับ
ค่ะ
ครับ
stop 3373ค่ะ โอเค อ่ะต่อไปเรื่องราวของหุ้นเนาะ
ครับผม
อืม ตอนนี้ลุ้น เบรกในส่วนของ future นะคะนักทุนค่ะ ส่วนหุ้นเองในตอนนี้ AOT SCC Delta ค่ะคุณจุ้ยที่สะบัดขึ้นมาเป็นอย่างไรบ้างสามตัวเด็กค่ะ
เอา SCC ก่อนละกันนะครับ
อ่า
SCC ผมมองว่าเป็นตัวที่ ดูแล้วสบายใจสุดณตอนนี้ นะฮะก็คือไม่กลัวสักเท่าไหร่ เพราะว่าในแง่ของ
อืม
time frame ใหญ่เนี่ย monthly weekly มันอยู่โซนล่าง
อืม
มันอยู่โซนล่างไม่ค่อยน่ากลัว ซึ่งใน time frame weekly เนี่ย นะครับ มันน่าสนใจตรงที่ว่า volume เขาเริ่มเข้ามา จากก่อนหน้านี้นะค่อนข้างที่จะ ราบเรียบเหมือนกันนะสำหรับ volume และคำว่า volume เริ่มเข้ามาเนี่ยเข้ามาณจังหวะที่มีลักษณะการยก low เกิดขึ้นด้วย ตรงนี้ นะครับ ผมเลย ใช้คำว่าอะไรค่อนข้างสบายใจนะกับ SCC แล้วก็ในแง่ time frame เล็กๆ 1 ชั่วโมง เบรกแนวต้านสำคัญมาแล้วแถว 165 นะครับเพราะนั้นก็
อืม
น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ใน time frame daily นะครับ จะสังเกตเห็นว่า มีชุดของการ throwback นะฮะ มันมีจุดที่ยกโลก่อน ชุดนี้ยกโล ตรงนี้ ยกโล นะครับ มีจังหวะเบรก ถอย ซึ่งเป็นจังหวะยกโล พยายามเบรกกรอบไปต่อ การเบรกกรอบรอบที่2นะที่เกิดขึ้นนะช่วง ปลายเดือนเมษาต้นเดือนพฤษภา ต้องบอกว่าลอยอยู่ข้างบนเลย จังหวะ throwback กลับมาไม่ลงมาเล่นกรอบทางด้านล่าง แล้วท่านสังเกตนะครับ ในแง่ของ volume ชุดที่เบรกขึ้น volume ขึ้น ชุดที่ย่อ volume น้อย แล้วก็ชุดล่าสุด ที่ ที่อยู่กรอบทางด้านบนเนี่ยครับ volume ขึ้นด้วย ถือว่าสวยงามครับ
เบรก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  <coughs> โทษทีครับเบรกตรงราคาไหนตอนนี้ฮะจะเบรกถ้าจะเบรก
เราไม่สนใจเบรกนะฮะ
อืมอืมอืม
เรา ตรงนี้
ดู วอลลุ่ม
ตรงนี้ คือมันผ่านกระบวนการเบรกไปแล้วครับ
ค่ะค่ะ
มันผ่านกระบวนการเบรกกระบวนการย่อไม่ลงมาเล่นโซนล่างเพราะฉะนั้นราคาตรงนี้ถือว่าดูดี
ตามได้เหรอครับโบตั้ง7 บาทนะวันเนี่ย
ผมไม่ได้สนใจราคาเลยครับ สนใจว่าพฤติกรรมเนี่ย พฤติกรรมมันเป็นแบบเนี้ย มันไม่เกี่ยวกับราคาถูกแพงฮะ
อืม ถ้างั้นเองใน Derivative Warrant น่ะน่าสนไหมระเบิดขนาดนี้ละสำหรับหุ้น SCC DW
ผมมองว่าน่าสนใจ
ไปดูนะนักทุนเพราะมีทุกโต๊ะเลยตอนนี้
น่าสนใจ
<laughs> ตัว C อ่ะ
น่าสนใจ น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดู DW
41
ตัวฟิวเจอร์ก็มีนะ ใครอยากเทรดฟิวเจอร์
หนึ่งคอน <laughs> ลองดู ติดหุ้นพันหุ้นซื้อได้หนึ่งคอนนะ
ขอดูหน่อยสิ SCC
41C ตัว M
M25 เนี่ย จะหมดอายุแล้วนะฮะ อีก 16 วัน
ไป ไอตัวอื่น
ก็อาจจะไปดูกันที่ซีรีส์อยู่ ก็ได้แบบนี้ 1 contract เท่ากับ 1,000 หุ้นครับสำหรับ SCC
ใครติด SCC บนน่ะสามารถซื้อหนึ่ง contract 10 contract เท่ากับ10,000หุ้นนะ
ใช่ใช่ใช้ SCC มาช่วยก็ได้ อย่างน้อยประหยัดเงินงบประมาณได้ครับผม
ค่ะนี่คือ Single Stock Future ส่วนคนเล่นเทรด
ไป
กรณีระเบิดมาตรงนี้ SCC
ตัว call มีอยู่ตัวเดียวนะฮะสำหรับ JP
S08T Bid offer ให้หลักแสนอยู่ มีคนซื้อไปแล้ว3 ล้านหน่วยอ่ะ
เอาไม่ได้ไกลมาก effective ก็มีอยู่ตัวเดียวก็ตัวนี้แหละฮะ
400 วัน เอา400วันเลยนะ
มีตัวเดียวครับพี่ มันมีตัวเดียว
ค่ะค่ะค่ะ ราคาตอนนี้57 ตังค์เนาะ
ครับ
ใครมีเบี้ยน้อย ก็เทรดได้ในส่วนของตัว SCC 41 ฝั่ง 4นะฮะ ก็เป็นไอเดียในการเลือกใช้สินค้าของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะฮะ มีทั้ง Single Stock Future นะคะนักลงทุนค่ะ แล้วก็มีทั้ง Derivative Warrant นะที่ใช้เม็ดเงินน้อยกว่า ตัวหุ้นแต่ว่ามีความเสี่ยงในเรื่องราวของระยะเวลานั่นเองนะฮะ โอเคค่ะ นี่คือ SCC ที่คุณจุ้ยเชื่อว่าไม่น่ากลัวแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ ดังนั้นขอเสียงนักลงทุนที่มี SCC นิดหนึ่งนะฮะ อ๋อมีถามว่า พี่มอน SCC จะถึง234ไหม อันนี้มันแค่หนึ่งเองนะคุณจุ้ย
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไปหลักสองนะฮะ นี่
169สมมุตินะ169ไป190มันก็ยังไปครับผม
ก็ไปถัวตรง DW หรือถัวตรง Single Stock แทนเนาะ
ใช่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 
ถัวตรง DW แล้วก็ Single Stock แทนนะใครที่ ติด SCC ที่234นะนักลงทุน ก็ติดหมื่นหุ้นแล้วซื้อ Single 10 con นะฮะติดหมื่นหุ้นซื้อ Single 10 con ติดพันหุ้นซื้อ Single 1 con นะฮะ เงินน้อยซื้อ10หุ้น <laughs> 10 con ได้นะ10 con ก็เท่ากับหมื่นหุ้นนะฮะนักลงทุนค่ะ แต่ถ้า SCC 1 con ก็ต้องใช้เงิน 2,000 มั้งต่อ1 con นะ
อ๋อหนึ่ง con ใช่ไหมสำหรับ
ใช่
ฟิวเจอร์
อันนี้เปรียบเทียบ
เดี๋ยวผมขอดูนิดหนึ่ง
ไหนๆก็ไหนๆละเคลียร์ให้หมดเลยสำหรับ SCC เพราะติดกันมานานและมีคำถามมาเยอะสำหรับหุ้นตัวนี้นะคะนักลงทุนค่ะ
ใช้เงิน24,000ครับ24,000 25,000
ต่อ1 con
ต่อหนึ่ง con
เท่ากับพันหุ้น
ใช่ครับ
ถ้าพันหุ้น ไปซื้อตัวแม่ล่ะต้องใช้เท่าไหร่
พันหุ้นสมมติตรงนี้167คูณ1,000ก็160,000ครับ ประมาณ 160,000 170,000
โอ้ อ๋อถ้าซื้อซิงเกิล24,000 IM MM เท่าไหร่
ใช่ MM 17,000ครับ
FM ล่ะ
7,500
AM อ่ะ <laughs> AM เมกะเฮิรตซ์ทั้งทุนแซวเล่นนะฮะ FM เมกะเฮิรตซ์7FM นี่คืออะไรฮะ
ก็ถ้าสมมุติว่าเงินวาง margin ของเราอ่ะเหมือนมันเหมือนเป็นถังน้ำแบบนี้ฮะเป็นถังน้ำแบบนี้
ค่ะ
IM เนี่ยนะฮะก็คือ20,000ผมกลมๆ25,000 MM เนี่ยคือระดับน้ำมันแค่ระดับน้ำเฉยๆนะเอาไว้ใช้ วัดดู MM FM เราอะวางเงิน IM นี่แหละแต่ถ้าระดับน้ำลดต่ำกว่า IM ก็คือ 17,000 สมมุติมันลดต่ำกว่า IM นะ ก็คือโดน call margin ต้องเติมเงินให้ไปเท่ากับ IM นะครับ ภายใน วันรุ่งขึ้น แต่ถ้า FM เนี่ยคือต่ำกว่า 7,500 เนี่ยตรงนี้นะครับก็ต้องรีบเติมเงินเลยหรือไม่ก็ต้องรีบปิด position ภายในวันครับผม
อืม ส่วน IM นะฮะ
IM ก็คือเงินวางขั้นต่ำที่เราเปิดสถานะได้
อืม คุณจุ้ยแนะนำ
ครับ
IM แนะนำเป็น IM
ไม่ได้แนะนำอะไรครับผมคือขั้นต่ำต้องมี
ค่ะวิธีการ
IM อยู่แล้วใช่ขั้นต่ำต้องมี IM อยู่แล้วครับต้องมีเงิน 25,000มีเงินต่ำกว่า
วิธี ค่ะ
25,000 เปิด position ไม่ได้นะครับ
อืม Single Stock Future นะฮะ Single Stock นะฮะนักลงทุน
ซึ่งผมหมายถึงตัว
Single
SCCU25 นะตัวอื่นก็จะแตกต่างกัน
ค่ะ ถ้างั้นไปเปรียบเทียบกับตัว AOT ได้ไหมฮะ
AOT
เอาวิธีวางหลักประกันตรงเนี้ยเปรียบเทียบตัวใหญ่ก็คือ SCC อยู่หลักร้อยนะฮะ AOT อยู่หลักสิบ นะ
AOT
จะต้องวาง
ใช้ 4,800 ครับ
หนึ่ง contract
1 contract 4,800 ประมาณ
ค่ะ ได้เลยนะฮะตอนนี้เราเปรียบเทียบวิธีการวางเงินใน Single Stock สำหรับนักลงทุนนะฮะ ก็ฝากกันไว้สั้นๆตรงนี้ในรายละเอียดต่างๆที่น่าสนใจนะฮะนักลงทุนว่าตอนนี้เองสินค้าในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีโอกาสเลือกแบบไหนอย่างไรกันในเรื่องราวของ Single Stock ก็ขอบคุณมากคุณจุ้ยอันนี้เอาเน้นๆเนื้อๆตรงนี้เนาะเดี๋ยวพูดเรื่องอื่นเยอะไปเดี๋ยวจำไม่ได้ขอบคุณมากกับวิธีการวางหลักเงิน
ครับ ครับครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นไอเดียให้กับนักลงทุนเองนะคะสำหรับนักลงทุนที่สนใจในการเทรดทางด้าน TFEX นั่นเองนะคะหรือว่าในส่วนของทางด้านฟิวเจอร์ต่างๆนะคะซึ่งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีมากมายมีทั้งวางที่เพื่อซื้อเพื่อขึ้นและก็วางเพื่อลงทั้ง short ก็ได้ในกรณี